ข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมประจำสัปดาห์ วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวมูลดีโตประดิษฐ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวสรารัตน์นินราม นักวิชาการแรงงาน และนางสาวน้ำฝนพจนา เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา พร้อมด้วยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุลูกจ้างตกจากที่สูงเสียชีวิตจากการทำงานจำนวนหนึ่งราย เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ภายในบริษัทสยามโมเดิร์นเทคจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่งถึงสอง หมู่ หก ตำบลหนองดินแดง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการปั่นเส้นด้ายจากเส้นใยธรรมชาติ มีลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน สาเหตุเกิดจากในขณะที่นายโซมินอู ลูกจ้างสัญชาติเมียนมา ขึ้นไปบนงาของรถยกเพื่อไปติดผ้าใบบังแดดที่บริเวณหลังคาอาคารหลังใหม่ภายในโรงงาน ซึ่งหลังคามีความสูงจากพื้นดินประมาณ ห้า เมตร โดยมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ขับและบังคับรถยก ยกลูกจ้างขึ้นไปปฏิบัติงาน ในขณะที่ลูกจ้างกำลังดึงและผูกผ้าใบบังแดด ลูกจ้างได้เสียหลักและพลัดตกลงมา เป็นเหตุให้ลูกจ้างเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐมได้ชี้แจงนายจ้างเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมาย และพนักงานตรวจความปลอดภัยได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างเพื่อสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์พงษ์สุนทร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวรัติกรศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ประชุมศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคกลางครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องกาหลงผึ้งหวานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ประกอบด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่เป็นกรรมการศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง สิบหก จังหวัด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายนิยมสองแก้ว เป็นประธานการประชุม วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมได้จัดประชุมชี้แจงกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากรหน่วยงานหรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พอศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมชี้แจง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นายจ้าง ลูกจ้าง และผู้เกี่ยวข้องได้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขในการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล และเพื่อใช้เป็นกลไกสำคัญในการกำกับดูแลและบริหารการจัดการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ โดยวิทยากรจากกองความปลอดภัยเป็นผู้ชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกระทรวง การจัดประชุมชี้แจงแบ่งเป็นสองรอบ โดยรอบเช้า มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และรอบบ่ายมีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเจ็ด คน ณ ห้องประชุมบริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮง จำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสามัคคีมุขมาศชั้น สี่ ส่วนต่อขยาย ศาลากลางจังหวัดนครปฐม เพื่อหารือข้อราชการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน และติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน โดยมีนายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการจังหวัดนครปฐมพบประชาชนและโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ วัดเจริญราษฎร์บำรุง วัดหนองพงนก ตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้สำนักงานได้จัดกิจกรรมให้คำปรึกษาแนะนำต่อปัญหาด้านแรงงาน จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน และแจกสื่อประชาสัมพันธ์หน่วยงาน มีผู้ร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบ คน เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวกันทิมาสุขทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวชนิภาเขียนนอก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝนพจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา เข้าร่วมตรวจบูรณาการในการลงพื้นที่ตรวจโรงงานสถานประกอบกิจการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายชุดที่สอง จังหวัดนครปฐม จำนวนสองแห่ง ได้แก่ หนึ่ง โครงการก่อสร้างที่อยู่อาศัยของบริษัทชนะสุพรอพเพอร์ตี้ จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบหกทับห้า หมู่สอง ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการก่อสร้าง มีลูกจ้างทั้งหมด สิบเอ็ด คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย ห้า คน สัญชาติเมียนมา หก คน และมีผู้รับเหมาดังนี้ หนึ่ง บริษัททรัพย์ส่งเสริมการช่างจำกัด ผู้รับเหมาชั้นต้น มีลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน สี่ คน สอง นายสุรินทร์ กิจฉลอง ผู้รับเหมาช่วง มีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สี่ คน สาม นายขจร เขื่อนขันธ์ ผู้รับเหมาช่วง มีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สิบแปด คน สี่ นายบุญธรรม บุบยานิน ผู้รับเหมาช่วง มีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน ห้า คน ห้า นางสาวสาลีเชื้ออิน ผู้รับเหมาช่วง มีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สี่ คน หก นายสุเทพ เครือจีน ผู้รับเหมาช่วง มีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาจำนวน สอง คน สอง บริษัทบ้านเนินน้ำแข็งหลอด หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ สอง ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายน้ำแข็ง มีลูกจ้างทั้งหมด สี่สิบสาม คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย ยี่สิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา สิบหก คน สัญชาติลาว ห้า คน และสัญชาติกัมพูชา หนึ่ง คน ผลการตรวจสอบพบว่าสถานประกอบกิจการนายจ้างปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพรบความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางเพียงใจ ฉัตรกฎ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างสมรรถนะการบริหารงานด้านการเงินการคลังภาครัฐ หลักสูตรเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ กฎกระทรวงและหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้องและการเพิ่มศักยภาพด้านการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับบุคลากรของส่วนราชการในจังหวัดนครปฐมรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องฝึกอบรมคอมพิวเตอร์หนึ่ง สำนักคอมพิวเตอร์ชั้นสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โดยมีนายสมเกียรติ พูลสุขทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ Government Data Catalog ณ ห้องประชุมสามัคคีมุขมาศชั้น สี่ ส่วนต่อขยาย ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยนางภัทรวดี สิงคสฤษดิ์ สถิติจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม ต่อมา นางสาวยุพิน ยนต์พิสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวลดาวัลย์ แซ่ศรี เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน พร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม สำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครปฐม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม และผู้แทนจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นคณะผู้ตรวจประเมินการจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เข้าตรวจประเมิน ณ บริษัท สวิตวัน คอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัท ดิสโตน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด และบริษัทไทยเบฟเวอเรจโลจิสติกส์ จำกัด เพื่อให้การจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการเป็นไปตามข้อกำหนด ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ